ทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน โอเควันนี้แต่งกายเรียบร้อยนะคะใครที่แต่งกายไม่เอาเสื้อเข้าในกางเกงไม่เอาเสื้อใส่ในกระโปรงเอาเข้าไปในกระโปรงเก็บให้เรียบร้อย นั่งลงได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราออมทรัพย์ใครจะออมทรัพย์มาลุกมาเข้าแถวเลย มาออมทรัพย์เข้าแถวนะคะ ใครก่อนคะเด็กหญิง กิติยาเท่าไหร่คะ10 บาทเดี๋ยวต้องทำให้แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ต่อไป ใครคะ เด็กชายชุตินันท์เท่าไหร่คะกี่บาทคะ15 บาท แป๊บนึงค่ะ ต่อไปค่ะเด็กชาย ยุทธยะกี่บาทคะ20เนาะโอเค ต่อไปค่ะ
ฝาก20
20นะคะโอเคมีเงินกินหนูไหมเนี่ยฝากตั้งเยอะ เด็กหญิง
ปนัสยา
ปนัสยากี่บาทคะ
20เหมือนกัน
20ค่ะโอเคอ้าวใครจะฝากอีก
เราจะเก็บไปซื้อผีไฟฟ้า
สัตยาฝากไหมคะ ไม่ฝากมีใครอีกฝากไหมเราไปทำจริงยังไง
ครูครับขออนุญาตปัสสาวะครับ
อ๋อค่ะ รีบไปรีบมานะเด็กๆสัตยาไปห้องน้ำนานแล้วทำไมยังไม่เห็นกลับมามายังคะ
ยังครับ
อ้าว เอางั้นกิติยากับปานปิยาไปตามให้ครูหน่อยค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไปนานจัง ลูกไป
เอโต้
รีบเลย
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะเก็บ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 สภามา
เฮ้ยครูทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ถ้าเรายังเห็นพวกเธอทำแบบนี้อีกเราจะฟ้องครูนะ
ไปกลับห้องได้แล้วครูตามแล้ว
เธอกลับไปก่อนเลย
เดี๋ยวพวกเรากลับไปทีหลัง รีบกลับละเดี๋ยวพวกเราขอเข้าห้องน้ำก่อน
รีบกลับนะครูพวกเรามาตามแล้ว
มานี่ก่อนสัตยามาหาครูก่อน อ้าวเธอไปไหนมาไปห้องน้ำซะตั้งนาน
ผมท้องเสียครับ
ท้องเสียแล้วไปทานอะไรมา
มะม่วงครับ
อ๋อทานมะม่วงมาแต่นานมากเลยนะเธอ ไปเข้าคิว ต่อห้องน้ำเขาหรือเปล่าเนี่ย โอเคไปนั่งทำงานต่อ
แล้วเราไปหาที่ดูดใหม่กันดีกว่าไอ้สภามารู้แล้วว่าดูดหลังห้องน้ำครูไปให้เราไปหาที่ใหม่กันดีกว่าไป
ไป
ไป
ไปกันเถอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดียวเดียวนะอันนี้ตรงนี้ เขาเป็นหยังมากมายหรอก
นี่ไอ้แก้วก็บอกแล้วไงว่าไม่สูบไม่สูบยังจะมาพูดจู้จี้จุกจิกกับมันอยู่ได้
ใช่ใช่แก้วบอกแล้วไงว่าไม่สูบงั้นเราไปฟ้องสภา
ไปเลย ไปไปโหลดไปเลยไปเลยเฮ้ยเราทำไงดีวะ มันจะไปฟ้องสภาแล้ว เราต้องไปเอาซ่อนดีกว่าไหม เราซ่อนในป่า
สภาสภาเราเห็นพวกไอ้บุ๊กกับคนอื่นๆดูดบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ทางนู้น
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูให้นะ
นั่นไงนั่งสูบอยู่ตรงนั้นเลย
ทำไรอ่ะ
สภาคนก่อนก็บอกไปแล้วนี่ว่าอย่าสูบ
นี่เปลี่ยนที่สูบจ้ะ ทำไมทำงี้วะ ขอยืมไปก่อนได้ป่ะล่ะ
ขอยืมไปก่อนแล้วเราจะไม่บอกครู รู้ไหมในบุหรี่ไฟฟ้า
เป็นสารที่ทำให้ร่างกายเสพติดการสูบบุหรี่ ดังนั้นบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้ช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ อีกทั้งยังทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้น โพรไพลีนไกลคอล และกลีเซอรีน หากสูดดมอาจก่อให้เกิดการระคายเคืองปอดได้ และเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดหอบหืด
เงินที่เอามาซื้อบุหรี่ไฟฟ้า ส่วนใหญ่มักเป็นเงินที่ได้มาจากผู้ปกครอง ซึ่งผู้ปกครองมักจะให้เงินนักเรียนมาซื้อขนม และ ให้นักเรียนนำเงินส่วนนั้นมาฝากคุณครูประจำชั้น ซึ่งทำให้นักเรียนมีเงินเก็บ แต่นักเรียนเอาเงินไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้าจนหมด นี่จึงเป็นปัญหาที่ทำให้นักเรียนไม่มีเงินเก็บ
การแสดงไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย